ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับการทำ haul นะคะ กระเป๋าที่ลิลลี่ซื้อมาใหม่ ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นไปตามสัญชาตญาณติ่งนะจ๊ะ ก็คือน้องลาลิสาเอ็มหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์ของเรานั่นเองนะจ๊ะ ก็คือจะบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของ Beauty Blogger ช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะ มีแต่คนซื้อมานะ ฮัลโหลเธอ โอเคได้ เดี๋ยวเธอรอแป๊บนึงเขาถ่ายคลิปอีก3นาทีจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวบอกว่าอีก3นาทีจะเสร็จแต่จริงๆคือเราเพิ่งเริ่มรุ่นนี้ราคาที่ลิลลี่แลก point แลกอะไรมาอยู่ที่ 30,000 เกือบ 40,000 เท่านั้น ถ้าเป็นราคาช็อปอาจจะอยู่ที่ 40,000 ต้นๆเลย 40,000 แบบพอดีพอดีเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าต้องรีบซื้อเพราะว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆอย่าง Dior รุ่นที่ลิลลี่รีวิวก็ขึ้นเรื่อยๆทุกคนอาจจะต้องแบบรีบเล็งรีบตัดสินใจนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันลิลลี่จะบอกว่า ของ Celine อันเนี้ยเขามีแต่ถุงมาให้นะคะ เป็นรูปร่างแบบนี้นะ ไม่มีกล่องนะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบถุงผ้าแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูใบเสร็จที่ได้รับกันก่อนนะคะ มันงออ่ะลิลลี่ทำงอ ก็คือเป็นใบเสร็จของ Celine อันนี้นะคะ เมื่อก่อนลิลลี่จำได้ว่า Celine มันเหมือนมี accent อยู่นะ แล้วมันอาจจะอ่านว่า Celine หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เขาเอาออกแล้ว แล้วน่าจะอ่านว่า Celine นะคะ ถ้าเกิดสมมุติใครมีความรู้จะมาแชร์กับลิลลี่ ก็บอกลิลลี่ได้เลยนะ ลิลลี่จะได้รู้ด้วยนะ มันเป็นซองแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็สามารถดึงใบเสร็จออกมาได้นะคะ เวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะได้เอามาไปเคลมกับเขาถูก ลิลลี่ซื้อที่ช็อปพารากอนนะคะอันนี้ก็เป็นพวกใบเสร็จต่างๆของลิลลี่นะ ซื้อมาในราคา 40,500 บาทหลังจากรวม VAT เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคานี้ของเขาจะอยู่ที่ 37,850 นะจ๊ะ แล้วก็บวก VAT อีก 7% นะคะ เป็น 40,500 บาท แล้วลิลลี่ก็ใช้ discount ลดไปอีก 2,000 บาทนะคะ โดยการใช้แลก point กับบัตรเครดิตของลิลลี่นะ ก็เท่ากับซื้อใบนี้มาทั้งหมดราคา 38,500 นะ ไม่รู้บวกเลขผิดหรือเปล่า แล้วก็เก็บใบอันนี้เอาไว้ ทีนี้เรามาดูตัวกระเป๋ากัน ไม่มีอะไรเลย มีแค่นั้น นี่ เป็นถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงผ้า แล้วก็เขียนว่า Celine ตรงนี้นะ มาจากปารีส สีดำ ตรงห่วงของเขาก็จะเป็นริบบิ้นสายแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะออกมาเนี่ยก็จะเป็นถุงด้านในเป็นสีขาว ถุงผ้าแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าของลิลลี่ ซึ่งลิลลี่ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้ว ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เกือบเดือนได้แล้ว จะเอามารีวิวกันในวันนี้นะ ว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง ด้านข้างนะคะ ก็คือสามารถปรับระดับสายกระเป๋าได้ 3 อัน แต่ว่าเราควรเลือกปรับมาจากที่ช็อปเลย เพราะว่ามันจะใส่ค่อนข้างยากนะคะ อันนี้ลิลลี่ใช้เป็นระดับ 2 นะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีโลโก้เขียนว่า Celine อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เช่นกันนะ ก็เขียนว่า Celine อยู่ตรงนี้ เป็นกระเป๋าที่เป็นทรงสะพายแบบนี้นะคะ ก็คือลิลลี่ว่าน่าจะใช้ได้แค่แบบเดียวแหละ ลิลลี่ก็คือใช้เป็นแบบนี้นะ สะพายแบบนี้ไม่ก็ถือ ไม่ก็ถือเอานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นซิปทองแล้วก็มีซิปเขียนว่า Celine เช่นเดียวกันนะ เปิดออกมาก็คือจะเป็นกระเป๋าของลิลลี่ซึ่งบอกเลยว่าจุของมากนะ มีเป็นใบตัว bag อยู่ในนี้นะ Made in Italy นะคะ แล้วก็อยู่ในตัวช่องแบบนี้นะ อันนี้คือใส่ของให้ดูแบบ real ๆเลย แล้วช่องนี้คือเอาไว้ใส่เหรียญ คือเหรียญเยอะมากทุกคน ลิลลี่เก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง ทุกคนดูเหรียญของลิลลี่ คือแบบเยอะจริง ลิลลี่ว่าเดี๋ยวลิลลี่จะเคลียร์กระเป๋าก็คือวันนี้แหละที่ห่อให้ทุกคนดูเนี่ยแหละ ก็คือจะมี card holder ของลิลลี่นะคะ ก็คือของ Yves Saint อันนี้พี่อาชิซื้อให้ แล้วก็มีแมสนะคะ ไว้ปิดปาก อันนี้เป็นของมิซูมิ เป็นใยไผ่ คือใส่ได้เยอะมากจริงๆยังใส่ของได้อีก บางทีใส่กล้องตัวเล็กๆไปยังได้เลย แล้วก็แป้งอันนี้เอาไว้เติมระหว่างวันนะคะ เป็นของ Eclipse แล้วก็อันนี้เป็น lip glow ของ Dior นะคะ จะหมดแล้วเป็นลิป Maximizer แล้วก็เป็นลิปมัน <laughs> ลิลลี่พกลิปเยอะมาก ลิปมันเป็นลิปบาล์มนะคะของ Bobbi Brown ตลับเงินรุ่นที่ลิลลี่ชอบเลยใช้จะหมดอีกแล้ว แล้วก็ Bobbi Brown ตัวนี้ลิปนูดตลอดกาลและตลอดไปที่ชอบ Crush Lip Color นะคะ อันนี้เป็นสีอะไร สี Bare สีที่ทาอยู่ตอนนี้ตรงขอบเลยนะ ลิลลี่จะชอบใช้สีตรงนี้ตรงขอบนะ แล้วก็ใช้พวก tint ต่างๆ ก็คือเยอะมากไม่มีอะไรแล้วของก็คือมีแค่นี้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้ค่อนข้างเยอะจุเยอะมากเลยนะลิลลี่จะบอกว่าชอบกระเป๋าใบนี้มาก สามารถเข้าได้กับหลายๆลุคเลยลิลลี่ชอบมาก แล้วก็เป็นใบประจำที่ใช้บ่อยในช่วงนี้รู้สึกว่ามัน practical ดีอะแล้วก็หนังอันนี้เหมือนจะเป็นหนังที่เป็นวีแกนด้วยนะ ไม่น่าจะเป็นเหมือนจะเป็น canvas หนัง canvas อะไรสักอย่างน่าจะไม่ได้มาจากสัตว์นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายรักโลกก็คือน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะ แล้วก็ตัวลายพิมพ์กระเป๋าก็คือเป็นแบบที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นของน้องลิซ่ามันจะเป็นลายที่เล็กแล้วก็เป็นวินเทจมากกว่านี้นะคะ คือสวยมากลิลลี่ถูกใจสิ่งนี้มากชอบมากนะ แล้วก็ตรงอะไหล่ก็คือเป็นสีทองนะ เหมาะกับเวลาเครื่องประดับของเราลิลลี่ชอบใส่เป็นสีทองทองมันก็จะเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เวลาสะพายไปอ่ะก็คือเข้ากับหลาย ๆ ชุดเลย อย่างอันเนี้ยเป็นชุดลายสีดำใช่ไหม ตัวนี้เขาก็มีลายแต่ว่ามันดูไม่ตัดกันไม่เยอะจนเกินไป เพราะว่าลายเขาไม่ได้ชัดมาก เวลาเราใส่ชุดลายๆหรือชุดเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเข้าได้กับหลายชุดอ้าวพูดเหมือนเขาจ้างมา ส่วนลดก็คือหามาได้ด้วยตัวเอง <laughs> แล้วก็แถมยังไปซื้อมาอีก ก็คือไม่มีใครจ้างลิลลี่มารีวิวหรอกลิลลี่อยากจะมารีวิวให้ดูว่าแบบลิลลี่ชอบนะ สิ่งเนี้ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาแล้วไม่เสียดายเงินใส่ของเยอะใส่ได้จริงนะ แล้วก็ขนาดรู้สึกว่าพอดีกับลิลลี่นะ ใบนี้ก็คือเป็นอะไรที่ลิลลี่รู้สึกว่า practical แล้วก็ไม่ต้องรักษามันมาก อยู่ทนอยู่นานนะ แล้วก็ไม่เลอะอะไรง่าย เวลาลิลลี่ใช้กระเป๋าใบอื่นที่เป็นผ้า อย่างเช่นของ Dior หรือว่าของ Chanel อย่างเงี้ย มันเครียด เพราะว่ากลัวว่าแบบกระเป๋าเราจะเลอะฝนโดนนู่นโดนนี่หรือเปล่า แต่อันเนี้ยก็คือ ลุยได้โอเคมากเลยไม่ได้กลัวว่ามันจะดูดสีไม่ได้กลัวว่ามันจะเป็นอะไรมากนะคะเพราะว่าอย่างกระเป๋ากุชชี่ที่ลิลลี่เคยรีวิวไปสีขาวอ่ะคือตุยเย่วาตานาเบะไอโกะไปแล้วแล้วก็กระเป๋าสีแดงชาแนลของลิลลี่ด้านหลังก็คือดูดสีเรียบร้อยแล้วคืออันนี้จะเป็นให้ feel คล้ายๆการใช้หลุย ก็คือเป็นอะไรที่ทนทานเหมือนกันนะคะก็คือเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไม่ได้ดูดสีอะไรมากจนเกินไปนะแล้วก็อะไรเป็นสีทองเข้ากับชุดง่ายก็เลยเป็นกระเป๋าใบแบบ currently favorite ของลิลลี่นะคะแล้วถ้าถามว่าควรมีไหมบอกเลยว่าควรมี ใบนี้เป็นใบที่ควรมีใช้ได้กับหลายๆชุดสะพายไปไหนก็ดูแบบได้ดูถูกกาลเทศะแล้วก็เป็นอะไรที่วินเทจเหมาะสำหรับสาวๆในยุคนี้หรือว่าฮิปสเตอร์มินิมอลอะไรก็คือไปได้หมดจะเป็นสายไหนก็คือไปได้หมดลิลลี่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นกระเป๋าที่เชียร์มากเชียร์กว่าใบอื่นๆที่รีวิวมานะคะเพราะว่าราคาก็ไม่แรงมากด้วยแล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะด้วยใครอยากจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกๆเนี่ยลิลลี่แนะนำเป็นอันนี้เลยนะคะกระเป๋าซื้ออันนี้คือมีเหตุผลไม่กี่อย่างคือลิซ่าใช้ล้วนๆเลยแล้วพอมาใช้ถึงจะรู้ว่ามันดีจริงๆนะคะถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะคะแล้วก็อยากให้รีวิวกระเป๋าใบไหนหรือว่าของใช้ของลิลลี่อย่างอื่นอันไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย